ผมเป็นผมแล้วผมจะไม่ยอมผมจะต้องมาชี้แจงเฮ้ยพวกคุณทำไมพูดอย่างนี้ คุณจะด่าผู้หญิงคนนั้นผมไม่ว่าแต่คุณมาลากลูกผมไปด้วยเนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมเป็นผู้ชายคนนั้นนะ ผมบอกตรงๆเลยนะผมจะต้องออกมาชี้แจงไม่ได้ชี้แจงเพื่ออดีตภรรยานะ ชี้แจงเพื่อตนเอง นะ เขากำลังบอกว่าคุณโดนสวมเขาอ่ะจริงหรือเปล่าล่ะ จริงๆผมไม่เคยพาดพิงถึงพี่คนนั้นเลยนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าพี่ต้องเป็นแมนกว่านี้ พี่ต้องแมนกว่านี้พี่ต้องแมนในการที่จะออกมาบอกว่าเฮ้ย มึงจะด่าอดีตเมียกูกูไม่ว่า แต่การที่มึงจะพาดพิงถึงลูกกู เชี่ยต้องด่ามัน มึงจะพาดพิงถึงลูกกูอ่ะ ขอเถอะครับ อย่ายุ่งกับลูกผม ลูกผมถูกคนชาติชั่วสารเลวทำให้เสียชีวิตไปแล้วพวกคุณยังจะขุดศพเขาขึ้นมาขุดวิญญาณเขาขึ้นมา แล้วยังมาดูถูกอีกว่าผมถูกสวมเขาตรงนี้คุณต้องออกมาพูด
เหนื่อยใจแทน
พี่มึงมาฟังกูนะพี่มึงฟังกูดีๆนะพี่ ถ้ามึงยังมีศักดิ์ศรีความเป็นคนความเป็นพ่ออยู่ เนาะ มึงจะเชื่อกูหรือไม่เชื่อกูก็เรื่องของมึงนะพี่นะอันนี้กูก็ไม่สนใจหรอก นะแต่ถ้าใครก็ตามมาดูถูกลูกผม หมายถึงว่าลูกผมที่ สมมุติเป็นอย่างพี่อย่างเงี้ย พี่ต้องออกมาพูด ไม่ใช่วันหนึ่งนั่งมานั่งตีหน้าเก๊ก วันนี้ผ้าเรานี่นะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็พยายามที่จะ พี่ ออกมาปกป้องคนของตัวเองหน่อย พี่ออกมาปกป้องลูกตัวเอง ไม่รักเขาแล้วไม่เป็นไรไม่รักอดีตภรรยาความดีที่อยู่กันมาช่างแม่งมันพี่แต่ใครก็ตามไปดูถูกตัวพี่ว่าพี่ถูกสวมเขา พี่ ลูกที่เกิดมาไม่ใช่ลูกของพี่พี่รู้อยู่แก่ใจ ตรวจ DNA มาแล้วมันใช่มันเป็นลูกของพี่ แต่ถ้าพี่จะมานั่งหน้าซื่อหน้าเศร้าเป็นดาวติ๊กต็อก ไม่มีประโยชน์ครับพี่ มันไม่ได้ทำให้พี่ดูเท่ดูดีหรือร่ำรวยไปกว่านี้แล้วล่ะพี่เชื่อผมเถอะ ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองซะบ้าง
ตามกระแสเข้าไปครับ
ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สัมพันธ์โชคในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้แหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดัง จังวันเพ็ญของเป็นที่ไอ้ก็ฝากน้องเอาไว้ที่โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมจริงๆผมก็น้อมรับ ต่อหน้าพระเนี่ย ต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ยผมก็น้อมรับ นะครับถ้าไอ้สมเกียรติคนนี้เนี่ย มันเป็นคนเลวจริงๆแล้วมันต้องได้รับกรรมอะไรผมจะก้มหน้ารับกรรมมัน แต่ถ้าไอ้อีผู้ใดเนี่ยไปทำร้ายผู้อื่น ไปดูถูกดวงวิญญาณเด็กๆเล็กๆน้อยๆ นี่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมก็ขอให้ไอ้อีผู้นั้น ได้รับความวิบัติเหมือนกัน เจตนาผมที่ขึ้นมาพูดตรงนี้ นะครับต้องการที่จะบอกกับทุกคนว่าเฮ้ย บางอย่างอ่ะละไว้ในขณะที่เข้าใจบ้าง คือมึงอย่าเล่นมันซะทุกเรื่องอย่าใช้ความต่ำทำคอนเทนต์ทุกเรื่อง ปล่อยวางบางอย่างบ้าง มึงจะเอาเขาให้ตายมึงจะเอาเขาให้ติดคุก เต็มที่ เต็มที่เลยมีปัญญาก็เต็มที่เลย พี่ตุ้มสวัสดีครับคุณบอสนันสวัสดีครับ คุณเซียวสวัสดีครับ นะครับ ผมมาทำงานให้พัชรมนเพราะผมเต็มใจที่จะมาทำงาน หลายคนบอกว่าอุ้ยเตรียมเงินเยอะๆนะจะได้ให้อีคิวหลอกเอาเงินเยอะๆก็นี่ไงพวกมึงใช้แต่สิ่งเหล่านี้เป็นตัววัดเกณฑ์ตรงนี้ไง นะ สิ่งที่มึงพูดต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มีมูลความจริงอะไรเลยกูกับพัชรมนเนี่ยเขารู้ดีกันสองคน เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมทำให้นอกจากการเป็นการทำงานแล้วก็คือเรื่องของใจ เรื่องของใจที่มีความสงสารเห็นใจผู้หญิงคนหนึ่งถูกไอ้ชาติชั่วสารเลวหลายตัวลุม นะครับผู้หญิงหลายคน ผู้หญิงคนเดียวถูกสัตว์เดรัจฉานหลายตัวลุม ผมเองทิ้งเขาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าเอ้ยมึงได้รับเงินมาเยอะเหรอไม่ใช่ว่าเอ้ยมึงอะไรนะ มึงเป็นคนที่หิวแสงอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่เลยครับ แต่หลังจากที่ผมส่องดูแล้วพัชรมน เราทิ้งเขาไม่ได้นะครับทุกท่าน ทุกท่านเราเอาหัวใจตัวเองไปเป็นพัชรมนสิครับ คนคนหนึ่งเสียลูกไปแล้วยังถูกย่ำยีขนาดนี้ ถ้าเรามีจิตใจที่ความเป็นมนุษย์เนี่ยนอกจากความเป็นนักกฎหมายแล้วนะครับต้องเอาความเป็นมนุษย์ไปช่วยเขา ผมต้องเอาความเป็นมนุษย์ความเป็นพ่อคนเนี่ยไปช่วยเขา จริงๆ ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าเมียผมเป็นอะไรแบบนี้นะผมจะไม่ยอมเด็ดขาดผมจะต้องดูแลเขาอย่างดี ถ้าเป็นเมียผมนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดประชดถึงใครนะ คุณติ๊กสวัสดีครับ คุณซาร่าสวัสดีครับ นะผมทำไม่ได้หรอกครับจะนิ่งนอนดูดาย ปล่อยให้มาย่ำยี ดวงวิญญาณลูกผม นะครับถ้าผมเป็นพ่อคนเนี่ย มีไอชาติชั่ว ดูถูกดวงวิญญาณลูกผม ดูถูก ครอบครัวของผมถึงแม้จะเป็นอดีตผมจะไม่ยอมผมจะต้องออกมาชี้แจง นะ พูดอย่างนี้เสียหายนะครับคุณกำลังดูถูกทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ ในเมื่อผลตรวจ DNA มันออกมาแล้วว่าลูกใคร มาดาสวัสดีครับ มาดาสวัสดีครับแม่จันทนาสวัสดีครับ สัตว์มันยังรักลูกอ่ะทุกท่านมาดาม ต่อให้ผมเนี่ยไม่ได้อยู่กับเมียผมนะแต่แม่งมาดูถูกลูกผมนี่นะผมไม่ยอมนะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยถ้าเกิดว่าผมจะหย่ากับเมียผมแล้วก็ตามนี่นะแต่แม่งมาดูถูกลูกผมที่ ไม่อยู่แล้วนี่นะผมก็ไม่ยอมนะ คุณคิดบอกถ้าเป็นผมมันไปนานแล้ว ผมจะบอกให้อันนี้มันเกินกว่าเหตุครับมาดาม นะครับคุณตุ้มสวัสดีครับ คุณบีบีคุณมาดามจัดให้เฮ้ยวันนี้ตื่นเช้านะ ทำไมวันนี้ตื่นเช้าวะ ตั้งแต่หายป่วยมานี่เด้งหน้าเด้งหลังอยู่เรื่อยเลยนะไม่เอานะ เดี๋ยวมีคนเขาอกแตกตายนะไม่ได้นะ คุณเลลี่ไว้สวัสดีครับ สุดยอดพี่น้องครับ ผมเป็นผมแล้วผมจะไม่ยอมผมจะต้องมาชี้แจงเฮ้ยพวกคุณทำไมพูดอย่างนี้ คุณจะด่าผู้หญิงคนนั้นผมไม่ว่าแต่คุณมาลากลูกผมไปด้วยเนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมเป็นผู้ชายคนนั้นนะ ผมบอกตรงๆเลยนะผมจะต้องออกมาชี้แจงไม่ได้ชี้แจงเพื่ออดีตภรรยานะ ชี้แจงเพื่อตนเอง นะ เขากำลังบอกว่าคุณโดนสวมเขาอ่ะจริงหรือเปล่าล่ะ จริงๆผมไม่เคยพาดพิงถึงพี่คนนั้นเลยนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าพี่ต้องเป็นแมนกว่านี้ พี่ต้องแมนกว่านี้พี่ต้องแมนในการที่จะออกมาบอกว่าเฮ้ยมึงจะด่าอดีตเมียกูกูไม่ว่า แต่การที่มึงจะพาดพิงถึงลูกกู เชี่ยต้องด่ามัน มึงจะพาดพิงถึงลูกกูอ่ะ ขอเถอะครับ อย่ายุ่งกับลูกผม ลูกผมถูกคนชาติชั่วสารเลวทำให้เสียชีวิตไปแล้วพวกคุณยังจะขุดศพเขาขึ้นมาขุดวิญญาณเขาขึ้นมา แล้วยังมาดูถูกอีกว่าผมถูกสวมเขาตรงนี้คุณต้องออกมาพูด ไม่ใช่ปล่อยให้คุณกระทำย่ำยีครอบครัว นะ พี่ติ๊กเชื่อผมเถอะอีไส้เดือนตัวนี้จบไม่สวยคอยดูแล้วกัน อีไส้เดือนตัวนี้จบไม่สวย นะอีกระเทียมตัวนี้จบไม่สวยรับรองได้ รับรองได้ และถ้าเมียมันนะ ถ้าเมียมันไม่รู้จักห้ามมันนะ เดี๋ยวก็ไปกันทั้งยวงอ่ะไม่เชื่อมึงลองดูฤทธิ์กู นะอีกระเทียม นะ จริงๆแล้วผมบอกแล้วนะอย่ายุ่งกับผมนะไอ้อีกระเทียมตัวเนี้ย แต่รู้สึกว่าได้ใจ นะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวอีกระเทียมเจอกัน นะ ฝากไปถึง คนเป็นพ่อหน่อยนะครับ ทุกคนในโลกนี้ ฝากไปถึงคนเป็นพ่อทุกคนในโลกนี้ในฐานะที่ผมเป็นพ่อ นะ พี่มึงมาฟังกูนะพี่มึงฟังกูดีๆนะพี่ ถ้ามึงยังมีศักดิ์ศรีความเป็นคนความเป็นพ่ออยู่ เนาะ มึงจะเชื่อกูหรือไม่เชื่อกูก็เรื่องของมึงนะพี่นะอันนี้กูก็ไม่สนใจหรอก นะแต่ถ้าใครก็ตามมาดูถูกลูกผม หมายถึงว่าลูกผมที่ สมมุติเป็นอย่างพี่อย่างเงี้ย พี่ต้องออกมาพูด ไม่ใช่วันหนึ่งนั่งมานั่งตีหน้าเก๊ก วันนี้ผ้าเรานี่นะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็พยายามที่จะ พี่ ออกมาปกป้องคนของตัวเองหน่อย พี่ออกมาปกป้องลูกตัวเอง ไม่รักเขาแล้วไม่เป็นไรไม่รักอดีตภรรยาความดีที่อยู่กันมาช่างแม่งมันพี่แต่ใครก็ตามไปดูถูกตัวพี่ว่าพี่ถูกสวมเขา พี่ ลูกที่เกิดมาไม่ใช่ลูกของพี่พี่รู้อยู่แก่ใจ ตรวจ DNA มาแล้วมันใช่มันเป็นลูกของพี่ แต่ถ้าพี่จะมานั่งหน้าซื่อหน้าเศร้าเป็นดาวติ๊กต็อก ไม่มีประโยชน์ครับพี่ มันไม่ได้ทำให้พี่ดูเท่ดูดีหรือร่ำรวยไปกว่านี้แล้วล่ะพี่เชื่อผมเถอะ ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองซะบ้าง ปกติผมไม่เคยคุยถึงพี่เลยนะ ไม่รู้พี่ไหนนะไม่รู้จะอาจจะเป็นพี่ที่ดาวอังคาร8 ริ้วอะไรก็ได้นะ แต่อยากจะเตือนสติความเป็นพ่อ คุณเป็นพ่อไหม หมามันยังรักลูกมันน่ะขนาดลูกมันตายอ่ะหมามันยังนอนเลียลูกมันน่ะ หมามันเนี่ยเห็นลูกมันถูกรถชนตายเนี่ย มันเลียลูกมันมันจะพยายามปลุกลูกมันให้ตื่น แล้วพี่อ่ะเป็นคนน่ะ พี่คิดจะออกมาปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือศักดิ์ศรีแห่งจิตวิญญาณของลูกพี่บ้างไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกับเมียนะไม่เกี่ยวกับอดีตภรรยามึงไม่รักแล้วก็เรื่องของมึง นะ มึงออกมาปกป้องลูกมึงตัวมึงเองได้ไหม มึงบอกเขาหน่อยว่าเฮ้ย มึงจะเกลียดชังอะไรอดีตภรรยาผมก็ทำไป แต่อย่ายุ่งกับลูกผมผมขอร้อง มึงพูดเป็นไหม ชีวิตของมึงเนี่ยพูดเป็นไหมพี่ แค่นี้เองสิ่งที่ผมอยากจะสื่อ หาว่าผมเสือกก็ได้อะไอหัวโล้นมึงเสือกเรื่องกูทำไมกูเสือกอ่ะ พี่ผมขอเสือกหน่อยเถอะ ผมทนไม่ได้จริงๆที่เขาดูถูกดวงวิญญาณลูกพี่ ผมทนไม่ได้จริงๆ ถ้าพี่คิดว่าผมเลวมึงด่ากูพี่ มึงด่ากูหรือมึงอยากเจอกูตอนไหนก็ได้กูยินดี นะครับแต่ผมต้องการบอกกับพี่ว่าพี่ครับ มันกำลังขุดศพลูกพี่ขึ้นมา ย่ำยีมันกำลังขุดดวงวิญญาณลูกพี่มาย่ำยีมันกำลังย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นพ่อของพี่ พี่กลายเป็นควายในสายตาชาวโลกไปเลยสวมเขามีคนอ้างทำนองว่าถูกสวมเขา คนเรานะพี่นะมนุษยธรรมหรือจิตใจมันต้องมี นะจริงๆ